ซึ่งเวลาเนี่ยก็ผ่านมาประมาณสักระยะหนึ่งเนาะตอนนี้เนี่ยไอ้นายเอกก็เหมือนกับว่าจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอะไรบางอย่างที่นายเอกก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะทุกๆเช้าเนี่ยนายเอกจะตื่นขึ้นมาแล้วก็จะรู้สึกเหมือนปวดอ้วกอยากอ้วกตลอดเวลาพระเอกก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยกะว่าจะพาไปหาหมอแต่นายเอกมันดันปฏิเสธเว้ยมันก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกผมคิดว่าผมปกติดีก็คงจะแค่เป็นอาการแบบแพ้ท้องระยะสั้นมั้งช่วงเนี้ยพระเอกก็จะดูแลนายเอกตลอดเวลาเนาะก็ดูแลดูแลไปดูแลมา วันหนึ่งเนี่ยนายเอกมันก็เหมือนทนไม่ไหวอะมันเหมือนกับว่ามันเวียนหัวมากๆแต่มันไม่ได้อยากรบกวนไอ้เหรียญเพราะช่วงนี้ไอ้เหรียญค่อนข้างที่จะมีแบบปัญหาเกี่ยวกับการทำงานค่อนข้างที่จะเยอะนายเอกมันเลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลด้วยตัวของตัวเองไม่รู้ทำอย่างนั้นทำไมนะก็เลยกะว่าจะนั่งรถแท็กซี่แล้วก็ไปโรงพยาบาลด้วยตัวของตัวเองอะเนาะ ภาพนั้นก็ตัดไปในวันรุ่งขึ้นเนาะไอเหรียญอะที่มันก็กลับมาแล้วมันก็ไม่เจอไอเหวยก็งงก็เลยถามกับพวกแม่บงแม่บ้านแม่บ้านก็บอกว่าคุณเหวยเหมือนออกไปข้างนอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ว่าเขายังไม่ออกมาเลยนึกว่าคุณไปรับซะอีกพระเอกมันก็เริ่มเอ้ยสงสัยแล้วนะเกิดอะไรขึ้นวะพระเอกมันก็เลยตามตัวตามตัวเนาะก็เริ่มแจ้งตำรวจตามตัวหานายเอกจนไปเจอว่านายเอกถูกรถชนจ้าที่นางไม่กลับมาเมื่อคืนเพราะว่านางถูกรถชนหัวใจพระเอกเนี่ยก็คือร่วงไปแบบตะตุ่มเลยเนาะเพราะแบบรู้สึกแบบเกิดอะไรขึ้นอะแล้วถูกรถชนแบบนี้แล้วลูกจะปลอดภัยไหมอย่างเงี้ยไอ้พระเอกก็คือหน้าช็อกหน้าชาไปเลย พระเอกเนี่ยมันก็รีบไปที่โรงพยาบาลก็ไปเห็นสภาพของนายเอกคือดูโทรมมากๆแล้วก็คือแบบบาดแผลเนี่ยเต็มไปหมดเลยหมอเนี่ยก็ออกมาบอกเนาะว่าเออจะเลือกไว้ชีวิตใครเหมือนจะเลือกได้แค่หนึ่งนะคือถ้าเลือกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะต้องเสียเพราะว่าตัวของคนที่ท้องเนี่ยเสียเลือดมากๆและไม่เคยไม่เคยรักษาคนกรณีนี้มาก่อนไม่เคยรักษาผู้ชายที่ท้องอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง ไอ้พระเอกมันก็ไม่อยากจะตัดสินใจอะเนาะมันแบบ คีมทั้งสองคนไม่ได้หรอรักษาทั้งสองคนไม่ได้หรอ หมอก็บอกว่าไม่ได้หรอกต้องเลือกพระเอกมันก็ไม่กล้าที่จะเลือกเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าถ้าถ้าบอกว่าเลือกเลือกเหวยอย่างเงี้ยเหวยตื่นขึ้นมาแล้วลูกตายอ่ะเหวยมันมีโอกาสเป็นซึมเศร้าสูงมากๆเลยนะแต่ถ้าเลือกลูกอย่างเงี้ยแล้วมันล่ะมันแบบมันมันต้องการเหวยอ่ะมันยังต้องการเหวยอยู่อย่างเงี้ยไอ้พระเอกตอนนี้ก็คืออยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจแล้วเนาะว่าจะไม่เลือกอะไรเลยมันก็มันก็นั่งของมันอยู่อย่างนั้นนะนั่งซึมๆหมอก็เลยแบบงั้นผมจะพยายามให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะพระเอกตอนนี้ก็เหมือนอยู่ในสภาวะซึมเศร้าเพราะว่าแบบไม่รู้ต้องทำยังไงรู้อยู่แล้วแหละว่าหมอเนี่ยเขาจะเลือกใครเขาจะเลือกคนที่รักษาง่ายที่สุดก็คือต้องเป็นเหวยอยู่แล้วแต่แบบพระเอกมันก็ไม่ไหวไงมันก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง ภาพเนี่ยก็ตัดไปหลายสัปดาห์หลังจากนั้นเนาะตอนนี้เนี่ยร่างกายของนายเอกอะไรเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะฟื้นแล้วเนาะแต่นายเอกมันยังไม่ฟื้นพระเอกเนี่ยก็พยายามดูแลพระเอกก็ถามเนาะว่าเออลูกในท้องเนี่ยโอเคไหมหมอก็บอกว่าไม่สามารถตัดสินใจได้เลยจนกว่าตัวคนแม่เนี่ยจะตื่นหลังจากตัวคนแม่ตื่นเนี่ยก็จะรู้ทันทีเลยว่าแบบว่าเด็กในท้องเนี่ยโอเคจริงๆหรือเปล่าเวลานั้นเนี่ยไอ้พระเอกก็คือจะมาคอยดูแลนายเอกตลอดเวลาเนาะดูแลแบบว่าจะฟื้นตอนไหนอะไรประมาณนี้ไอ้พระเอกเนี่ยก็มาดูแล สามสี่ วันติดแล้วเนาะวันที่ห้าเนี่ยก็ดันเป็นวันที่แปลกที่สุดสำหรับไอ้พระเอกแล้วเพราะว่าพอไอ้พระเอกมาปุ๊บปรากฏว่าไอ้เหวยหายหมอทุกคนเนี่ยก็คืองงแล้วก็ตกใจมากๆเพราะปกติแล้วคนไข้ในอาการขนาดนี้ไม่น่าจะเดินได้แต่ว่าเขาหายไปไหน ไอ้พระเอกเนี่ยก็คือรีบวนๆๆหาเลยเนาะตามหากล้องแบบกล้องวงจรปิดเอามาให้ดูหน่อยตอนนี้พระเอกดูเหมือนเป็นบ้ามากเพราะรู้สึกเหมือนกับมันเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้แบบลูกกำลังจะคลอดมันเจอเรื่องอะไรเนี่ยไอ้พระเอกมันก็เริ่มอาละวาดแล้วเนาะเพราะว่ากล้องวงจรปิดก็ไม่เจอเลยว่าไม่เจอว่าเหวยอยู่ที่ไหนอะไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเหวยออกจากห้องตอนไหนอย่างเงี้ยคือเหมือนกล้องมีปัญหาหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้พระเอกมันก็รู้สึกเครียดมากๆเลยมันก็เลยกลับไปที่บ้านก่อนเนาะตอนนี้ไปสงบสติอารมณ์ก่อนเพราะว่าถ้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันมีโอกาสต่อยหมอแน่ๆไอ้พระเอกมันก็มานอนมาเครียดมันก็มันก็รู้แล้วว่าคนที่น่าจะเอาเหวยไปเนี่ยต้องเป็นแบบพ่อพ่อตามันแน่ๆเลยมันก็ไปอาละวาดบ้านพ่อตาเนาะพ่อตาก็งงเพราะว่าพ่อตามันยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยยังแบบนั่งกินข้าวอยู่ดีอยู่ดีแบบลูกชายผีบ้าตัวเองมาอาละวาดอย่างเงี้ยไอ้พระเอกมันก็เลยกลับไปที่บ้านตัวเองเนาะไปนั่งร้องไห้ทีนี้เพราะว่ารู้สึกแบบอยากเจอเหวยอยากเจอลูกอย่างงี้แบบลูกกับเมียตัวเองหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยพระเอกก็แทบจะเป็นซึมเศร้าเลยตอนนั้นน่ะ ภาพเนี่ยก็ตัดไปที่ part ของไอ้เหวยเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เจอเหวยแล้วนั่นเองให้ทายว่าเหวยอยู่ที่ไหนในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเหวยไปอีกมิติหนึ่งซึ่งเป็นอีกมิติที่ตัวเองเกิดมาเป็นมิติโอเมก้าอัลฟานั่นเองไม่รู้ว่าไปที่นั่นได้ยังไงได้ซ้ำนะเหวยมันก็รู้สึกเหมือนเอ๊ะทำไมคนคนที่นี่จังโลกนี้มีที่แบบนี้ด้วยเหรอคุ้นที่สุดในโลกเลยน้องเนี่ยก็สำรวจสำรวจเนาะสำรวจไปสำรวจมาก็ไปเจอร้านดอกไม้ร้านดอกนึงซึ่งเป็นร้านดอกไม้ประจำของเหวยเหวยที่เห็นนะก็รู้ทันทีเลยว่าเนี่ยแบบเออนี่มันคือโลกของโอเมก้านี่เหวยเนี่ยก็เลยเข้าไปที่ร้านดอกไม้แล้วก็ถามว่าเออนี่คือวันนี้คือวันอะไรเหรออย่างเงี้ยแต่ลุงคนนั้นก็บอกเนาะว่าอ๋อวันนี้ก็คือวันนี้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 เหวยมันก็เลยถามว่าคุณกำลังซื้อดอกไม้ไปให้ใครดอกไม้พวกนี้นี่สวยจริงๆเลยนะผมชอบมากจริงๆอีตาลุงคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าอ๋อกำลังซื้อไปให้ภรรยาผมนะเพิ่งคุยกับเขาได้ไม่นานแต่จำได้ว่าเขาชอบดอกไม้ชนิดนี้มากๆเลยผมเลยกะว่าจะซื้อไปให้เขา เหวยเนี่ยก็เลยบอกขอบคุณเนาะแต่ลุงคนนั้นเนี่ยก็ซื้อขนมมาให้เหวยพอดูเหมือนเหวยจะดูเหมือนหิวแล้วเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเนาะแล้วก็ดูงงๆด้วย เหวยเนี่ยมันก็เลยตัดสินใจเดินตามไปสักพักหนึ่งเนาะเพราะว่ามันก็รู้แหละว่าที่นี่คือที่ไหนแต่มันก็เหมือนกับว่าแบบมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะทำให้เหวยรู้สึกอยากเดินตามลุงคนนี้ พอเดินตามลุงคนนี้ไปปุ๊บก็โปเชเลยลุงคนนี้กำลังซื้อดอกไม้ไปให้แม่ของเหวย ซึ่งเหวยที่มันเห็นเนี่ยก็คือน้ำตาแทบจะไหลออกมาเลยเนาะแต่มันยังไม่ทำอะไรนะมันแค่อยากยืนดูเพราะว่ามันคิดถึงแม่มันมากแต่มันก็ไม่รู้ไงว่าแบบทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่จินตนาการหรือเปล่าขอยืนดูก่อนได้ไหม ซึ่งแม่ของเหวยเนี่ยก็คือยิ้มออกมาแบบมีความสุขกำลังมีความสุขกับรักครั้งใหม่อย่างเงี้ย เหวยที่เห็นก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยก็เลยรีบวิ่งหนี ซึ่งสาเหตุที่ไอ้เหวยเหวยมันวิ่งหนีแล้วก็เป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เหวยรู้แล้วว่าแม่กับพ่อเนี่ยน่าจะเลิกกันเพราะก่อนที่เหวยจะไปที่โลกของไอ้พระเอกอ่ะมันก็ซอมซ่อที่ว่าเหมือนกับแบบทั้งสองคนจะไม่รักกันแล้วอะไรประมาณเนี้ย เหวยก็เลยกลับมาที่บ้านของตัวเองก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยในช่วงเวลาที่ฉันอยู่ที่นู่นอ่ะพวกเขาก็คือหย่ากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้บ้านหลังนี้เนี่ยก็คือไม่มีคนอยู่แล้วนั่นเอง เหวยเนี่ยก็แอบเศร้านิดนึงเนาะก็เศร้าแหละแต่มันก็เศร้ามากกว่าที่ต้องเห็นแม่ของตัวเองร้องไห้ในทุกๆวันแล้วก็เหนื่อยที่พ่อเนี่ยเป็นคนที่มีอีโก้สูงแล้วก็เผลอๆบางทีอาจจะมีเมียน้อยอะไรประมาณนี้ด้วย เหวยมันก็ ช่างมันเถอะยังไงทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นใหม่แล้วเนาะ เว่ยเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันให้แม่ได้เจอความรักใหม่ๆบ้างส่วนพ่อเนี่ยก็แล้วแต่เขาเถอะนะ เว่ยเนี่ยก็เลยนอนซมซ่อที่บ้านของตัวเองสักพักหนึ่งเนาะ นอนไปนอนมาก็รู้สึกมันหิวอะไรสักอย่างหนึ่งคิดว่าต้องไปหาอะไรสักอย่างกินแล้วล่ะ พอเดินออกไปเนี่ยก็เกือบโดนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งชน แต่พอหลังจากที่มอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ยผ่านตัวของไอ้เว่ยไปมันก็ทำให้เว่ยเนี่ยกลับไปอีกมิติเดิมซึ่งเป็นมิติที่ตัวเองเคยอยู่กับเหรียญนั่นเองไม่รู้ว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบที่ teleport ระหว่างมิติ พอเว่ยเนี่ยได้กลับมาที่โลกของเหรียญเนี่ยก็ถึงกับขั้นช็อกแล้วก็ถามเด็กข้างๆเนาะว่าเออวันนี้วันอะไรแล้วก็แบบที่นี่คือที่ไหนหรอ เด็กมันก็บอกเนาะว่าที่นี่คือปักกิ่งไงพี่พี่อยู่ยังไงพี่ไม่รู้เรื่องเนี่ยเออเด็กมันก็ออก feel แบบกวนๆนายเอกเนี่ยก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนาะปรากฏว่าตอนนี้ก็มีสัญญาณแล้วนั่นเอง นายเอกมันก็ดีใจมากเลยก็เลยรีบโทรไปหาเหรียญแล้วก็บอกว่าเออตนน่ะอยากกลับบ้านไอเหรียญเนี่ยที่ได้ยินเสียงเมียตัวเองเนี่ยก็คือแบบไม่สนหูสนแต่เลยนะตอนนี้ก็คือแบบรีบวิ่งหยิบกุญแจแล้วก็วิ่งไปที่รถเลย พร้อมกับขับไป location ที่ไอเว่ยเนี่ยมันส่งมาพอขับไปถึงปุ๊บเห็นไอเว่ยยืนกำลังร้องไห้อยู่เนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปกอดเมียเลยแล้วก็ถามว่าไม่เป็นไรใช่ไหมเนาะคำแรกที่มันพูดคือแบบไม่เป็นไรใช่ไหมอย่างเงี้ย คือมันแบบอบอุ่นมากๆเลย เว่ยที่ได้ยินก็น้ำตาไหลมากเพราะมันเหมือนกับว่ามันรู้แล้วว่าแบบมันต้องการอะไรชีวิตมันน่าจะต้องการเหรียญมันก็เลยกอดกับเหรียญเหรียญนะก็กอดมันแล้วก็จูบแล้วก็ตัดสินใจที่จะพาเมียกลับบ้านไปหาอะไรกินไม่รู้แหละนะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แบบปลอดภัยก็ดีแล้วเหมือนกับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันแค่ต้องการให้เว่ยเนี่ยได้ไปเจอกับแม่แล้วให้แบบให้รู้ว่าแม่เนี่ยยังแบบปลอดภัยแล้วก็โอเคเพราะมีความรักครั้งใหม่เพื่อที่จะทำให้เว่ยเนี่ยไม่ต้องมีอะไรติดค้างนั่นเองจะได้อยู่ที่นี่ได้ตลอดไปยาวๆเลยนั่นเอง เอาล่ะนะและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็คงต้องติดตามใน อี พี หน้านะสำหรับวันนี้เนี่ย noah bl ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวัดดีจ้าเออแต่ลืมบอกไปเลยว่า อี พี หน้าเนี่ยน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนั่นเองเพราะว่าเหลืออีกไม่แค่กี่ตอนเนี่ยก็จะจบแล้วนั่นเองเนาะเออเรื่องนี้แป๊บเดียวก็ทำจบแล้วเร็วมากเลยเอาล่ะไปละบ๊ายบาย